สำหรับข่าวสารบ้านเรานะครับพามาดูกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้งนะครับโดยสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับมีการจัดกิจกรรมเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์หวังลดข้อพิพาทเรื่องร้องเรียนนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง โดยนายสุรพลเจริญภูมิผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสนะครับแบบแบ่งเขตเลือกตั้งกรณีครบวาระโดยมีนายไพรัตน์ คันทักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่1ถึง3คณะกรรมการการเลือกตั้งผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดบึงกาฬจำนวน3เขตรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าร่วมประชุมที่โรงแรมเดอะวันโดยนายไพรัตน์ คันทักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบและวิธีปฏิบัติแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งนี้เพื่อสร้างการยอมรับในการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้จักรักสามัคคีมุ่งหวังจะสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ช่วยหาเสียงหรือผู้สนับสนุนผู้สมัครและประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้เคารพกติการะเบียบและกฎหมายตลอดจนสร้างความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทุกฝ่ายเพื่อลดข้อพิพาทที่จะนำไปสู่การร้องคัดค้านการเลือกตั้งและเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตและเที่ยงธรรมเพื่อประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวม สำหรับจังหวัดบึงกาฬมีเขตเลือกตั้งจำนวน3เขตเลือกตั้งมีสส3ที่นั่งนะครับพรรคการเมืองต่างๆให้ความสนใจส่งผู้สมัครลงชิงเก้าอี้สสไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคปวงชนไทยพรรคกล้าธรรมพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคไทยสร้างชาติพรรคประชาไทยพรรคไทยก้าวใหม่พรรคพลังประชารัฐรวม 11 พรรคการเมืองที่มีการส่งผู้สมัครนะครับลงชิงชัยในสนามการเลือกตั้งสสแบ่งเขตที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับทาง ทางกกต.บึงกาฬก็มีการจัดกิจกรรมนะครับเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นะครับเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแล้วก็ลดข้อพิพาทที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ย เชื่อว่าคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับก็มีการติดตามในสื่อโซเชียลต่างๆนะเกี่ยวกับผู้สมัครแต่ละคนนะครับตามที่ทุกท่านรักทุกท่านชอบนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่า ผู้สมัครแต่ละคนของบึงกาฬนะครับมีการลงเพจ Facebook นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำลายป้ายหาเสียง นะครับอันนี้ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับมีการทำลายป้ายหาเสียง ในพื้นที่ หลายพื้นที่ด้วยกันนะครับของบึงกาฬในจำนวนผู้สมัครหลายๆคนนะฮะที่มีการลงโพสต์ในสื่อของตัวเองนะครับก็ปรากฏว่ามีหลายคนเหมือนกันที่โดนทำลายป้ายหาเสียงนะครับซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับอย่าไปทำลายนะครับอย่าไปทำลายป้ายหาเสียงของผู้สมัครนะครับเพราะว่า1คือผิดกฎหมาย2คือสิ่งเหล่านี้เขามีต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับที่จะต้องมีการไปจัดทำป้ายนะครับจ้างคนไปติดตั้งอะไรเหล่านี้นะครับเขามีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเพราะงั้น สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็ขอให้เรามีความเห็นอกเห็นใจกันนะครับแล้วก็ไม่ไปทำลายป้ายหาเสียงของคนที่เราอาจจะไม่ชอบหรือว่าใครก็ตามนะที่เราอาจจะเห็นไม่ตรงกับเขานะครับ ก็ ควรจะ ไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินหรือว่าต่อความบรรยากาศที่ดีในทางการเมืองของบึงกาฬนะครับก็จะเป็นการดีกว่าเนาะเพราะงั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับอย่าได้ไปทำลายนะครับป้ายหาเสียงของผู้สมัครนะครับเพราะว่าถ้าเขาพบเห็นเนี่ย มี แจ้งความเอาผิดขึ้นมาเนี่ยคือมีโทษตามกฎหมายนะครับคุณผู้ฟังเพราะงั้นต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับต้องเน้นย้ำไปทาง พี่น้องประชาชนนะครับใน ช่วงนี้นะในกรณีที่สมมุติว่าเรา พบเห็นหรือว่าทราบเกี่ยวกับข้อมูลของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการซื้อเสียงการเลือกตั้งต่างๆเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะไปแจ้งกับทางกกต.ได้นะครับคือตอนนี้เนี่ยเขามี ไม่ว่าจะเป็นกกต.บึงกาฬนะครับ กกต.บึงกาฬหรือว่ากกต.ส่วนกลางเองนะครับเราสามารถที่จะ โทรศัพท์ แจ้งได้นะครับที่เบอร์สายด่วน1444นะครับ4ตัวนะ1444นะครับก็โทรไปได้เลย นะครับ เกี่ยวกับ การซื้อเสียงเนี่ยนะครับมีการมาแจกเงินหรือว่ามีการมาขอสำเนาบัตรประชาชน นะครับคือเวลา มันอาจจะมีกรณีแบบนี้นะครับตามในกรณีที่เคยเกิดขึ้นนะตามข้อมูลของกกต.เนี่ยก็คือว่าหัวคะแนนที่จะมีการซื้อเสียงเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีการรวบรวมรายชื่อเนาะเป็นคนในสังกัดของเขาเพื่อที่จะไปรับเงินมาแล้วเอาเงินเนี่ยมาแจกตามรายชื่อที่มีนะซึ่งบางทีอาจจะต้องมีบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนอะไรต่างๆด้วยนะครับ นะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมานะครับในหลายๆพื้นที่นะครับไม่ใช่ ของบึงกาฬนะในพื้นที่อื่นๆนะครับที่มีข้อมูลในการจับ ในส่วนของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีของบึงกาฬถ้าหากเจอเนี่ยนะสามารถที่จะโทรแจ้งกับกกต.ได้นะครับ 1444นะครับหรือว่าตอนนี้เขามีแอปพลิเคชันตาสับปะรดอันนี้ส่งภาพได้ด้วย
ป้ายละ 80บาท ไม้ทั้งหยังก็ร้านเขาให้เบิด มื้อนึงเขาติดได้จักป้าย
นะครับเรา เก็บภาพไว้แล้วก็ส่งภาพได้นะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับให้บรรยากาศการเลือกตั้ง
40กว่าป้าย ก็ถือว่าเป็นช่วง
สส
ได้เงินได้คำ
ที่จังหวัดบึงกาฬของเราเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่มีบรรยากาศความ
ครับ ประมาณจะเขาจะใช้เวลาประมาณจักมื้อติดป้าย
ตึงเครียดความกินแหนงแคลงใจกันนะครับให้เป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใสนะครับก็ช่วยกันทำให้การเลือกตั้งเนี่ย
อาทิตย์กว่า มีค่าแรงกับค่ารถ
มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันก็ต้องพึ่งพี่น้องประชาชนนี่แหละครับเพราะว่ากกต.เขามีไม่กี่คนเนี่ยเขาก็คงไม่สามารถที่จะหาหลักฐานหรือว่าสิ่งต่างๆได้นะครับ นะเพราะงั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครรู้ข้อมูลก็แจ้งกับทางกกต.นะครับเพื่อว่าจะได้ดำเนินการในการจัดการต่อไปนะครับตามกระบวนการกฎหมายต่อไปนะครับ
มันก็เป็นช่วงที่ ได้เงินได้คำพอดี
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา